โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime hime และช่อง New Hime นะครับ อ่า คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่จะลงทั้ง สอง ช่องนะครับ เราก็จะอยู่กับตัวของโปรเจกต์ Gundam Witch from Mercury กันอีกเช่นเคย โดยในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงค่า setting พื้นฐานในตัวของ Gundam Witch from Mercury กันนะครับ ซึ่งในตัวของเนื้อเรื่องหนังแต่ตอนที่ หนึ่ง ยันตอนที่ สี่ เนี่ย เรียกว่าแทบจะไม่ได้มีการพูดถึงค่า setting เหล่านี้เลยนะครับ ในตัวตอนที่ศูนย์เนี่ยได้มีการพูดอยู่บ้างแต่ก็น้อยนิดด้วยนะครับแล้วค่า setting พวกนี้เนี่ยในตัวของเนื้อเรื่องหลักตอนที่ หนึ่ง จนถึงตอนที่ สี่ เนี่ยเรียกได้ว่ามีแต่การพูดถึงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้มีการอธิบายไว้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่ ซึ่งก็คล้ายคลึงกันกับไอ้ก่อนหน้านี้ที่เราทำช่วงวิเคราะห์ตอนที่ สอง ไปนะครับเรื่องเลขรหัสประจำตัวของนางเอกอะไรแบบนี้นั่นเองครับแล้วค่า setting พวกนี้เนี่ยมันได้มีการอธิบายไว้ในเว็บไซต์ของตัวเนื้อเรื่อง และยังได้มีการอธิบายไว้ที่ตัวของพราโมอีกด้วยนะครับหรือก็คืออยากรู้ก็ต้องไปอ่านหรือไม่ก็ซื้อโมสองอย่างนี้เท่านั้น ในตัวของเนื้อเรื่องหลักจะไม่อธิบายเลย เพราะตอนนี้ หนึ่งถึงสี่ ก็ไม่เห็นอธิบายเลยนั่นเองครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือในช่วงประมาณตอนที่สองเนี่ยได้มีการพูดถึงแร่ Permet ใช่ไหมครับอ่าที่ตัวของแม่นางเอกเนี่ยไปพูดกันในสภาว่าเหมืองแร่ Permet ที่อยู่ที่ดาวพุธนั่นเองครับ แร่ Permet คืออะไรนี่คืออย่างแรกนะครับที่เป็นตัว setting หลักของตัวเนื้อเรื่องเลย แร่ Permet คือแร่ธาตุชนิดหนึ่งที่อยู่ในตัวจักรวาลแอสเทลราครับ โดยแร่ Permet นี้เนี่ยมีอยู่ทั่วทุกที่ในระบบสุริยะจักรวาลแม้แต่ดาวพุธที่เป็นดาวที่นางเอกอาศัยอยู่ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน แล้วแร่ Permet นี้มีหน้าที่อะไร แร่ Permet เรียกว่าเป็นสากกระเบือยันเรือรบครับผมทำเกือบจะทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกันกับเทคโนโลยีครับ โดยตัวของแร่ Permet เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษที่ถ้าเกิดว่าเรานำไปใส่ให้กับเทคโนโลยีใดเทคโนโลยีหนึ่งแล้ว มันจะเพิ่มขีดความสามารถของเทคโนโลยีนั้นขึ้นมาครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่เราสามารถบิดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าใส่แร่ Permet เข้าไป ความเร็วของมอเตอร์ไซค์นั้นอาจจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร เป็นต้นนั่นเองครับ มันคือการเพิ่มขีดความสามารถให้กับตัวของเทคโนโลยี ถ้าเกิดไปใส่คอมสเปคของคอมก็จะสูงขึ้นประมาณนั้นนั่นเอง นั่นคือคุณสมบัติตัวแรกของแร่ Permet คุณสมบัติตัวที่สองของแร่ Permet ก็คือมีความสามารถในการแชร์รับส่งข้อมูลระหว่าง Permet ด้วยกันเอง หรือก็คือถ้ามีแร่ Permet อยู่ สอง จุด แร่ Permet จุด A สามารถส่งข้อมูลไปหา Permet จุด B Permet จุด B ก็สามารถส่งข้อมูลไปหาจุด A ได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยมันจะเป็นคำพูดของแม่นางเอกที่พูดในสภาครับผมที่บอกว่าเป็นการใช้โครงสร้าง Permet Link นั่นเอง การที่ Permet A Permet B สามารถแชร์ข้อมูลหากันได้ นั่นคือโครงสร้าง Permet Link ครับ เป็นการใช้ Permet เชื่อมต่อกันและกันในการรับส่งข้อมูล โดยจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่แม่นางเอกเนี่ยอ้างว่าตัวของแอเรียลเนี่ยมันเป็นโดรนเพราะว่าเราได้มีการใช้โครงสร้าง Permet Link ในการควบคุมนั่นเองครับ แต่ว่าแอเรียลได้ใช้ตามที่แม่นางเอกบอกจริงหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันครับ ถือว่าผ่านตัวของแร่ Permet ไป ต่อไปจะเป็นอย่างที่สองครับ เทคโนโลยีกันกันเฉยๆนะครับ ไม่ใช่กันดั้มกันเฉยๆ เทคโนโลยีกันคืออะไร ในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยได้มีการพูดในตอนที่ศูนย์อยู่นะครับ แต่ว่าก็จะไม่ได้ละเอียดสักเท่าไหร่ เทคโนโลยีกันคืออวัยวะเทียมที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัทวานาดิสครับ เป็นอวัยวะเทียมเช่นแขนเทียมที่แม่นางเอกใช้นั่นเองครับ บริษัทวานาดิสเนี่ยต้องการที่จะสร้างกันหรือว่าอวัยวะเทียมให้กับมนุษย์ที่สูญเสียอวัยวะไปจากการที่ไปอาศัยอยู่ในอวกาศนั่นเองครับ โดยตัวของกันเนี่ยมันจะมีการใช้งานแร่ Permet อยู่ด้วย ซึ่งจะเพิ่มขีดความสามารถให้กับตัวอวัยวะเทียมนั้น ให้ทนต่อการไปใช้ชีวิตอยู่ในอวกาศนั่นเอง ซึ่งก็ได้มีการอธิบายไว้ในตอนที่ศูนย์นั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นคำว่ากัน format ครับ กัน format คืออะไร กัน format คือระบบตัวหนึ่งที่ติดตั้งไว้ที่ตัวของกันดั้มใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีกัน format ถูกติดตั้งไว้ที่เทคโนโลยีกันทุกชิ้นครับผม หรือก็คือติดตั้งไว้ที่อวัยวะเทียมทุกชิ้น เพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการใช้งานตัวของอวัยวะเทียมครับ ตัวของกัน format มันคือระบบแปลงสัญญาณสมองของมนุษย์ให้กลายเป็น Permet ครับ ตามที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเทคโนโลยีกันเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาจากแร่ Permet ด้วย แล้วแร่ Permet เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษในการแชร์ข้อมูลผ่านทาง Permet ด้วยกันเองเท่านั้นครับ การที่เอา Permet เนี่ยมาทำเป็นอวัยวะเทียมสมองของคนเราไม่สามารถที่จะสั่งการ Permet ได้นะครับจำเป็นจะต้องมีตัวแปลง โดยตัวแปลงก็คือระบบกัน format นั่นเอง จะเป็นการแปลงคลื่นสมองของมนุษย์ให้กลายเป็น Permet เพื่อที่จะให้สมองของมนุษย์นั้นสั่งการ Permet ได้โดยตรงครับผม เป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีกันเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีกัน format ก็ไม่สามารถที่จะใช้อวัยวะเทียมได้ครับ ต่อไปจะเป็นคำว่ากันอาร์มครับ กันอาร์มเป็นคำที่ถูกคิดค้นขึ้นมาว่าเป็น type ของ mobile suit ตัวหนึ่งหรือก็คือเป็น type กันดั้มนั่นเองครับ โดยตัวของกันอาร์มเนี่ยได้มาจากตอนที่ตัวของบริษัทวานาดิสได้ร่วมมือกันกับบริษัทผลิต mobile suit ออกเอิร์ธครับ โดยบริษัทวานาดิสเนี่ยมีเป้าหมายที่จะสร้างกันดั้มขึ้นมา โดยให้มันเนี่ยเป็นอวัยวะเทียมของมนุษย์ เพื่อใช้งานในอวกาศนั่นเองครับ ส่วนบริษัทออกเอิร์ธต้องการที่จะสร้าง mobile suit ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นอาวุธนั่นเองครับผมสองบริษัทนี้ได้ร่วมมือกันเพราะว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกันไง ตัวของออกเอิร์ธก็ได้หุ่นเครื่องหนึ่งที่มีสเปคสูง เพราะว่าตัวของกันดั้มเนี่ยมันมีการใช้งานกัน format ที่ทำให้คนเนี่ยแค่คิดก็ขับหุ่นได้ เพราะว่ามันคือการใช้สมองของคนสั่งการตัวของกันดั้มซึ่งมันเป็นอวัยวะเทียมอยู่แล้วตั้งแต่แรกนั่นเองครับทำให้แค่คิดก็ขับหุ่นได้นั่นเอง ส่วนบริษัทวานาดิสก็ได้ผลประโยชน์เหมือนกันที่สามารถที่จะพัฒนาตัวของกันดั้มให้เป็นอวัยวะเทียมได้นั่นเองครับ ก็ถือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย ในตอนที่ศูนย์นางเอกจึงได้มีการพูดไงครับว่าไอตัว mass product สองตัวนั่นน่ะมันไม่สำคัญเท่ากับตัวของรูบิดปกติอย่างนั้นเหรอ ซึ่งตัวของคุณยายก็ได้บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันสำคัญกว่าเออเพราะว่าตัวนี้มันพิเศษกว่า ในจุดนี้เนี่ยมันคือการบอกไงครับว่าไอตัวรูบิดที่ไม่ใช่ Mass Product อ่ะมันคือรูบิดที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยวันเดดิสต้องการให้เป็นอวัยวะเทียมโดยสมบูรณ์ครับ ส่วน Mass Product วันเดดิสสร้างขึ้นมาให้ออกเอิร์ธเป็นหุ่นในการรบนั่นเองครับ ตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยมันเลยได้มีการโชว์ว่าตัวของรูบิดที่ไม่ใช่ Mass Product เนี่ยทำไมถึงยังไม่สามารถเชื่อมต่อได้สักทีวะ เชื่อมต่อสมองของคนผ่านทาง Gun Format ได้สักทีในตัวของเนื้อเรื่อง เพราะว่ามันสร้างขึ้นมาให้เป็นอวัยวะเทียมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการใช้งาน Gun Format แบบเต็มร้อยนั่นเองครับ ในขณะที่ตัวของ Mass Product เนี่ยตัวของระบบ Gun Format มันมีการใส่ limit เอาไว้นะครับ ซึ่งในตัวของเนื้อเรื่องจะเรียกกันว่า Permet Score ในจุดนี้เราก็ขอเก็บไว้ก่อนนะครับ ต่อไปครับผมจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Shelf Unit Shelf Unit คือพารามิเตอร์ในการโชว์สถานะการรับส่งข้อมูลของตัวระบบนั่นเองครับ ซึ่งก็คืออีตัวลายไฟสีแดงที่ขึ้นอยู่ที่ตัวของ Aerial Rubis รวมไปถึงยังมีลายไฟสีเขียวที่อยู่ในตัวของหุ่นกูเอลด้วยนะครับ นั่นก็เป็น Shelf Unit เช่นเดียวกัน แต่ว่า Shelf Unit สองตัวนี้เนี่ยมันมีสีคนละสี เพราะว่ามันเป็นการรับส่งข้อมูลคนละชนิดกันครับ ในเครื่องของกูเอลเนี่ยมันเป็นการที่ เอ ไอ ของเครื่องกูเอลเนี่ยทำการสั่งการให้ mobile suit นั้นขยับอยู่นั่นเองครับ มันเป็นการรับส่งข้อมูลที่ เอ ไอ ส่งข้อมูลไปหาตัว mobile suit โดยตรงในการขับหุ่นครับ ตัวไฟสถานะนี้มันก็เลยโชว์เป็นสีเขียว ต่อไปก็คือไฟสถานะที่เป็นสีแดงครับ ไฟสถานะที่เป็นสีแดงก็เป็นพารามิเตอร์ในการโชว์การรับส่งข้อมูลเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะเป็นการรับส่งข้อมูลที่ใช้ Gun Format นะครับ ซึ่งได้มีการโชว์มาตั้งแต่ตอนที่เป็นอวัยวะเทียมแล้วครับ ในตอนที่ศูนย์เนี่ยได้มีการโชว์อวัยวะเทียมที่เป็นกระดูกไขสันหลังของคนครับ มันจะมีสัญลักษณ์ไฟสีแดงขึ้นมาด้วย รวมไปถึงฉากนี้เนี่ยยังได้มีการใส่ไว้ในเพลงเปิดของตัว anime ด้วยนะครับ เราจึงได้เห็นว่าในตอนที่นางเอกเนี่ยได้ใช้งานตัวของอาวุธบิดของตนเอง ไฟสถานะสีแดงขึ้นมาที่ตัวของ mobile suit ครับ เพราะในตอนนั้นเนี่ยนางเอกกำลังใช้สมองของตนเอง สั่งการตัวของอาวุธบิด ซึ่งบิดชื่อเต็มๆของมันก็คือกันบิดนะครับ โดยตัวบิดจัดว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเช่นเดียวกันครับ เป็นอวัยวะเทียมตัวหนึ่ง มันจึงกลายเป็นว่าตัวของมันเนี่ยไม่ได้มีการติดตั้งไอพ่นอะไรเอาไว้เลยครับ แต่ว่าจะเป็นการใช้ตัวของ Permet ในการควบคุมอย่างเดียวล้วนๆ แต่ว่าถ้าจะใช้งาน Permet ในการควบคุม ก็ต้องใช้สมองในการสั่งการ และสมองของคนเราตอนที่สั่งการไปหา Permet ก็ต้องผ่านทางตัวของระบบ Gun Format ที่เป็นตัวแปลงด้วย ในตอนที่ใช้สมองคนเราสั่งการไปเนี่ย มันก็เลยเกิดไฟสถานะสีแดงขึ้นมานั่นเองครับ บอกว่าเราเนี่ยกำลังส่งข้อมูลไปอยู่นะนั่นเองครับ นั่นแหละคือความหมายของตัว Shelf Unit หรือว่าตัวของไฟสถานะที่ขึ้นมานั่นเองครับ ต่อไปเป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ Data Storm นั่นเองครับ Data Storm เนี่ยได้เคยพูดไปในส่วนของคลิปวิเคราะห์ตอนที่สองแล้วนะครับ ว่ามันคือผลเสียที่เกิดขึ้นมาจากการใช้งาน Gun Format ครับ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ย Gun Format เป็นเพียงแค่หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาครับ โดยตัวของ Data Storm เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในตอนที่พัฒนาตัวของกันอาร์มหรือว่ากันดั้มนั่นเองครับตอนที่ใช้งานกัน format กับตัวอวัยวะเทียมแบบปกตินั้นมันไม่เคยเกิด Data Storm ขึ้นนะครับมันมาเกิด Data Storm ขึ้นจากตอนที่ทำตัวของกันดั้มนั่นเองครับ Data Storm เกิดขึ้นมาจากอะไร Data Storm เนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการ format ครับผมที่การ format เนี่ยมันเป็นตัวกลางในการแปลงคลื่นสมองของมนุษย์ในการควบคุมหุ่นนั่นเองครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ถ้าพูดถึงสาเหตุหลักๆเลยก็คือปริมาณข้อมูลต่างหากครับผมที่เป็นปัญหาสมองของคนเราเนี่ยมันสั่งการร่างกายของเราตามปกติอยู่แล้วนะครับปริมาณการรับส่งข้อมูลเนี่ยมันสมดุลกันครับผมแต่ถ้าว่าในตอนที่พัฒนากันดั้มขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการใช้สมองของคนในการสั่งการหุ่นยนต์ที่มีขนาดใหญ่กว่าคน สิบแปด เมตรอีกทั้งไม่ใช่โครงสร้างทางชีวภาพของมนุษย์อีกด้วยนะครับก็มีตัวอย่างอยู่ด้วยนะครับก็คือหนังนั่นแหละเรื่องแรกเลยจะเป็นหนังการ์ตูนอ่าเทนจิโชโซที่ว่ามันเป็นการคุยกันเรื่องออกแบบสัตว์นั่นเองครับว่าทำไมสัตว์ต้องมีรูปร่างแบบนี้นะสมองต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะซึ่งมันมีการโชว์เรื่องการใช้สมองสั่งการร่างกายอยู่ด้วยหรืออีกเรื่องนึงครับที่ใกล้เคียงกับเรื่องนี้มากที่สุดเลยก็คือ Pacific Rim นั่นเองครับ Pacific Rim ในการควบคุมหุ่นยนต์เยเกอร์ทำไมถึงใช้สองนักบินซึ่งมันเป็นการแชร์ข้อมูลสมองใช่ไหมครับในการสั่งการตัวของหุ่นยนต์ขนาดใหญ่กว่าตนเองขึ้นมาการรับส่งข้อมูลต้องใช้สมองของคนสองคนครับส่วนในตัวของกันดั้มนี่ก็เช่นเดียวกันครับปริมาณข้อมูลของสมองคนคนเดียวเนี่ยส่งไปหาหุ่นยนต์กันดั้มแต่ถ้าว่ากันดั้มที่ส่งข้อมูลกลับมานี่แหละครับมันดันเป็นปัญหาปริมาณข้อมูลที่ส่งกลับมาเนี่ยมันตีกันกับสมองของคนเราสมองคนเรามันไม่สามารถที่จะรับข้อมูลปริมาณที่กันดั้มส่งกลับมาให้ได้ครับจึงเกิดเป็น Data Storm ขึ้นมาตัวของการ format เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีการ format ก็จะไม่มีการรับส่งข้อมูลระหว่างหุ่นกับคนอยู่แล้วไงครับมันจะเป็นตัวที่ตัดปัญหาไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไปแก้เรื่องปริมาณข้อมูลที่รับส่งไปเนี่ยมันก็จบแล้วครับในตอนที่ศูนย์ที่พ่อแม่นางเอกคุยกันที่บอกว่าเราน่าจะมีเวลามากกว่านี้ก็คือเวลาในการแก้ไขตัวของการ format เรื่องปริมาณการรับส่งข้อมูลนั่นเองครับแก้ให้เสร็จสมบูรณ์จึงมีความเป็นไปได้ว่าเนื้อเรื่องปัจจุบันที่ผ่านมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนี่ยแม่นางเอกอาจจะแก้การ format เสร็จแล้วก็เป็นไปได้ครับจุดนี้เป็นแค่การมโนนะว่าทำไมตัวของนางเอกถึงไม่มีผนึกสีฟ้าขึ้นเหมือนกับตอนที่ศูนย์ไงครับในตอนที่ศูนย์เนี่ยปริมาณการรับส่งข้อมูลเนี่ยมันส่งมาหาตัวนางเอกตอนเด็กเยอะอยู่จนเกิดขึ้นเป็นสีฟ้าแต่นางเอกไม่ได้เกิดผลกระทบจาก Data Storm หรือก็คือนางเอกสามารถรับปริมาณข้อมูลที่กันดั้มส่งมาหาตนเองได้ครับส่วนปัจจุบันที่หน้าของนางเอกไม่ขึ้นสีฟ้าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแก้การ format เสร็จแล้วก็เป็นไปได้เพราะก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่อง โอ เอส ปฏิบัติการที่เปลี่ยนไป ระบบปฏิบัติการของกันดั้มมันเปลี่ยนไปนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าระบบภายในอย่าง Gun Format ก็อาจจะอัปเกรดด้วยแล้วก็เป็นไปได้ ตัว โอ เอส ปฏิบัติการอาจจะป้องกันการ jamming ให้ไม่สามารถโดน jamming เหมือนกับตอนที่ศูนย์ก็เป็นไปได้ หรือไม่ก็ปรับแก้ Gun Format เสร็จแล้วก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อไปเรากลับมาที่ Permet Score ครับที่เราค้างไว้ Permet Score ได้มีการพูดถึงในตอนที่ศูนย์ของพ่อนางเอกครับ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยในตอนที่ขับกันดั้มได้มีการพูดถึง Permet Score สอง สาม และสี่ Permet Score ตัวนี้คืออะไร Permet Score นะครับในตอนนี้เนี่ยมันคือปริมาณการรับส่งข้อมูลที่ถูกจำกัดไว้ครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับเครื่องรูบิดในตอนเด็กที่นางเอกขับ ตัวนั้นเนี่ยมันไม่มีการจำกัดปริมาณการรับส่งข้อมูลเอาไว้นะครับ ก็คือมีร้อยก็ใช้เต็มร้อย แต่ตัว Permet Score เนี่ยมันมีการบล็อกปริมาณการรับส่งข้อมูล หรือว่าเป็นตัว limiter เอาไว้ ซึ่งในตอนที่พ่อนางเอกใช้ Permet Score หนึ่งถึงสอง เนี่ย เจ้าตัวยังไม่รับผลกระทบของ Data Storm หรือว่าข้อมูลมันส่งไปไม่เยอะนั่นเองครับ อีกทั้งเจ้าตัวเนี่ยยังขับหุ่นแบบปกตินะครับทำให้ปริมาณข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้ไปคุมหุ่นทั้งตัว มันคุมเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น แต่ว่าในตอนที่ใช้ Permet Score ระดับ สาม เพื่อให้ตนเองสามารถที่จะควบคุมอาวุธบิดได้และยังเพิ่มความเร็วให้กับมันอีกด้วย ในตอนนั้นปริมาณการรับส่งข้อมูลมันเพิ่มมากยิ่งขึ้น จนทำให้พ่อนางเอกโดนผลกระทบจาก Data Storm หรือแม้แต่การใช้ Permet Score สี่ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของ Mobile Suit จนถึงจุดสูงสุด จนกลายเป็นว่า Mobile Suit ในตอนนั้นเปลี่ยนเป็นตาสีแดงครับ ซึ่งมันจะตรงกันกับ spoil ของเล่นที่ออกมาว่าของเล่นของตัวแอเรียลมีตาสีแดงอยู่ด้วยนั่นเอง มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันว่าตัวของแอเรียลเนี่ยได้มีการจำกัดปริมาณการรับส่งข้อมูลเหมือนกับเครื่องของ Mass Product เอาไว้ ซึ่งมันก็มีแววมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งแล้วนะครับ ในตอนที่มิโอริเน่ขึ้นไปขับหุ่นได้โดยที่ตนเองไม่เป็นอะไรเลย เพราะตอนนั้นตัวเองขับแบบธรรมดาที่ระบบ โอ เอส ปฏิบัติการมันเปลี่ยนไป โดยตัวของรูบิดถ้าเกิดว่าไม่เชื่อมต่อกัน format แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะไม่สามารถที่จะบังคับหุ่นได้ แต่ตัวของ Mass Product และ Aerial มีความคล้ายกันตรงที่ว่าไม่ต้องเชื่อมต่อกัน format ก็สามารถขับหุ่นตามปกติได้นั่นเองครับ โดยจะโชว์กับตัวของมิโอริเน่นั่นเองที่มิโอริเน่ไม่ได้ใช้งานกัน format แต่ก็ขับหุ่นได้แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วจากการที่ของเล่นมันออกมา spoil แบบนี้เนี่ยก็ชัดเจนนะครับว่าตัวของแอเรียลเนี่ยมีการจำกัดปริมาณการรับส่งข้อมูลของตัวกัน format อยู่ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเธอใช้งาน Permet Score สี่ ขึ้นมา ตัวของแอเรียลก็จะเปลี่ยนเป็นตาสีแดงนั่นเอง แล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยว่าในตอนนั้นหน้าของนางเอกจะมีผนึกสีฟ้าขึ้นมา เหมือนกับตอนที่เธอใช้งาน Rubis Gundam ที่มันไม่ได้มีการจำกัดข้อมูลอยู่แล้วตั้งแต่แรกครับต่อไปเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราค้างเอาไว้ก็คือแอเรียลมันได้ใช้โครงสร้าง Permet Link จริงหรือเปล่า ใช้งานจริงตามที่แม่นางเอกพูดในสภาครับ แต่ว่าอีโครงสร้าง Permet Link นั้นมันไม่ใช่ Permet สู่ Permet แต่มันเป็นสมองคนไปสู่ Permet หรือว่ามีตัวกลางก็คือ Gun Format นั่นเองครับ ในจุดนี้ไม่ต้องไปอ้างเองจากตัวแม่นางเอกในตอนที่สองเลยที่บอกว่าโกหกว่าเป็นโดรน มันไม่ต้องไปพูดอะไรมากมายเลยครับ แค่ซื้อกันดั้มสักก็จบแล้ว ก็คือไปซื้อโมเลย ไปซื้อโมเห็นหน้ากล่องไหมครับ เขียนว่าอะไรครับกันดั้มแอเรียลและตอนที่บอกกันดั้มคำว่ากันมันมาจากอวัยวะเทียมของตัวเนื้อเรื่องอยู่แล้ว แล้วตัวของอาวุธบิด อาวุธบิดก็ยังชื่อว่ากันบิดอีกต่างหาก ก็คือเป็นเปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของร่างกายมนุษย์ แล้วการที่จะใช้งานได้จำเป็นจะต้องใช้งานกัน format ที่เป็นตัวกลางในการแปลงคลื่นสมองของมนุษย์ เพื่อส่งไปยังตัวของเพอร์เมดเปรียบเสมือนกับมันเป็นร่างกายของตนเอง แค่คิดก็ขับหุ่นได้ แค่คิดก็ควบคุมตัวของอาวุธได้นั่นเองครับ การอธิบายตรงนี้มีอยู่หน้าเว็บไซต์ Official รวมไปถึงยังมีอยู่หน้าโมด้วยนะครับ ซึ่งมันเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าใช้งานกัน format อยู่ตรงๆเลยครับผม ก็แปลว่าแอเรียลไม่ใช่โดรนแอเรียลมันเป็นกันดั้มครับ ไม่งั้นหน้ากล่องมันก็ต้องเขียนดิ เขียนไปเลยว่าโดรนแอเรียลแล้วคำว่าโดรนก็ไม่ได้หมายถึงอาวุธของตัวนางเอกแต่อย่างใดเลย ไม่งั้นอาวุธมันก็เขียนไปแล้วดิว่าโดรนบิดใช่ไหมไม่ต้องใช้คำว่ากันบิด ซึ่งกันคืออวัยวะเทียมเหมือนกันครับ โอเค ก็จบลงแล้วนะครับ กับตัวค่า setting พื้นฐานของตัวเนื้อเรื่องที่มันได้มีการเขียนอธิบายไว้ในเว็บไซต์ Official อยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับ เรื่องตอน สอง ของนางเอกเนี่ย ก็ถือว่าข้ามไปเลยน่าจะดีกว่าเนาะโอเค anime hime และ new hime ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
ように目いっぱいの祝福を君に。